อันนี้เอ่อมันมาคมอยู่แล้วครับ ผมแค่ เอ่อมาถูกระหนังให้มันลื่นตรงมุมเนี่ยนะครับ มุมที่ ระหว่างที่จะหมดคมเนี่ยนะครับ ให้มันลื่นนิดนึง นะครับผม ก็นอกนั้นไม่มีอะไรมากนะครับ จับดีนะครับ ไม่ลื่นนะครับ เหมือนจะลื่นเนี่ยมันก็หนึบๆดีนะครับ หั่นดีนะครับ ทรงดีใช้ได้เลย โอเค มาดูต่อนะครับ ด้ามไม้แท้นะครับผม ก็เป็นงานแฮนด์เมดนะครับทำส่งญี่ปุ่นนะครับผม ผลิตที่ประเทศจีนนะครับ Full Tang นะครับ อันนี้คือ Full Tang นะครับ ก็คือมาสุดด้ามเลยนะครับ แล้วก็เอามีหมุดสามตัว เป็นประกับไม้แท้นะครับผม ไม้ก็ไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม่ไม่แน่ใจว่าไม้อะไรนะครับ สีแดงลายสวยนะครับ โอเค ผิวของใบเนี่ยเขาก็จะทำเป็น ลายแบบนี้มานะครับ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไร